มีอยู่นะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่มดมาขึ้นชิงช้าสวรรค์ค่ะ โอ้ งานวัดบ้านตะกลาง โอ้นู่นเวทีหมอลำโอ้ยายโยกยายดอม
ไม่โยก ไม่โยกโยกเอง
ยายดอมยายโยกยายดอม
ยายดำนั่งตัวแข็งแล้วเนี่ยกลัว
ยายดอมนั่งตัวแข็งแล้วเนอะ ได้กี่รอบเนี่ย สไลเดอร์ ชาหมาหมูค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวงานวัดนะคะ สไลเดอร์ค่ะ งานบ้านตะกลางค่ะ คืนสุดท้ายนะคะ งานคืนสุดท้ายคนเยอะมากเลย ก็มาย้อนยุคนะคะ อายุห้าสิบสี่ปีแล้วนะคะ ได้ขึ้นชิงช้าตั้งแต่อายุ สิบปีหรือสิบสองปีมั้ง แล้วก็ไม่เคยได้ขึ้นอีกเลยนะ วันนี้ก็มีโอกาสอ่ะ สามรอบ บัตรสี่สิบค่ะ สามรอบ เมื่อก่อนบัตรสองบาทนะ เมื่อก่อนเนี้ย ห้าบาท ห้าบาทยังไม่มีปัญญาขึ้นเลยนะคะ ได้แต่นั่งมอง ได้แต่นั่งมองคนเขาขึ้นนะคะ เราไม่เคยได้ขึ้นเลย โอ้ยดูน้ำไม่แดงก่อน ขึ้นขึ้นชิงช้า รอบที่สามผ่านไป เมื่อก่อนนั่งนะ เมื่อก่อนจะนั่งเฝ้าตรงนี้นะ เมื่อก่อนเนี้ย ไม่มีปัญญาขึ้น มายืนมองเพื่อนๆเขาขึ้นนะ เมื่อก่อนนะ บัตรละห้าบาท ยายดอมบอกกลัวกลัวกลัวมันมาขึ้นเป็นเพื่อนเรายายดอมมา <laughs> อันนู้นก็จะเป็นเวทีหมอลำนะนู้นเวทีหมอลำ วันนี้มาดูหมอลำนะวันนี้ คนเยอะมากเลย คนเยอะค่ะ คนมาเที่ยวงานเยอะวันนี้เพราะว่าคืนสุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวแจกบนเวทีหมอลำ
นะ ใกล้จะได้ลงแล้ว สามรอบ อยากเล่นอันนั้นจังเลย <laughs> อยากเล่นนั้นจังเลย เขาจะให้คนแก่ขึ้นไหมเนี่ย
ปังอ่ะเอาปังโซลตุแต่งไอ้บุญตุ
ไหน
ไอ้รถไฟอะค่ะ
อ๋อ <laughs> อยากเล่นตัวนั้นน่ะ นึกว่าจะให้เราลง รอบลงแล้วค่ะ เอ้ยคนแก่ขึ้นชิงช้า ลงแล้วค่ะ อืม จะกินอะไรเอ่ย ของกินเยอะแยะเลยค่ะ อืม ว่าจะไปเล่นอันนู่นกลัวเขาไม่ให้คนแก่ขึ้นนะ ของกินเยอะแยะเลยค่ะ ไก่ย่างปลาย่างงานวัดเนาะงานวัด หมอลำยังไม่เล่นเลย